สวัสดีครับ เต้เต้เล่นครับ เล่นอะไร เล่นต่อเรือครับ เต้เต้ต่อเรือก่อนครับ เต้เต้จะออกทะเลแล้ว
ลงดอน
โอ้เต้เต้จะไปล่าปลา ปลาอะไร
ไปกลม
ปลา
บัน
จะ
บันได
จะไปล่าปลาอย่างลูก ไปหาปลาฉลามครับ นี่ เดี๋ยวต่อเรือไม่เสร็จเลย โอ้โหปลาฉลามมาแล้วงำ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 เอาฉลามกัดฉลามกัดขาหน่อง โอ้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 ฉลามกัดขาหน่อง โอ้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 ยังต่อเรือไม่เสร็จเลย ฉลามบุกก่อนเลยฉลามบุกก่อนแล้วเนี่ย Baby Shark Baby Shark ดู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  Baby Shark อ่ะกัดคอกัดคออ่ะหลามกัดคอหลามกัดคอน้อง โอ้กัดคอแม่โอ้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 กัดคอแม่งับเมากัดแขนน้องติแล้ว ไปดีกว่า ไปดีกว่า bye bye Baby Shark
บ๊ายบาย
Baby Shark
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บด้วย จุ๊บจุ๊บด้วย อืม เอามาต่อเรือให้เสร็จก่อน ต่อเรือให้เสร็จก่อนครับ เดี๋ยวหลามบุกอีกนะ เดี๋ยวฉลามบุกอีก โอ้ย มาบุกเรือน้องเต้ทำไม น้องเต้จะออกทะเลนะครับ อืม อืม เดี๋ยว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  นี่ เพิ่มความแข็งแกร่งให้เรือ มึงหมาเห่าหมาเห่า เห่าอะไรนะ เอา
ค่ะ
เอาหลามบุกอีกแล้วเหรอ โอ้หลามบุกอีกแล้ว โอ้ย เรือน้องเต้พังอีกแล้ว เนี่ยหลามบุกเนี่ย อ้าวโอ้เบาๆลูก
เนอะ
งับนี่
อืม
หึอากาศคอว้าว้าเออเออเออโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้ไปดีกว่า ไปดีกว่า ไปแล้ว ไปแล้ว อู้หลามไปแล้วหลามกลับทะเลไปแล้ว อืม เอามาต่อเรือต่อ ต่อเรือเลยครับ หลามไปแล้วมาต่อเรือดีกว่า เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยเรือลำนี้เนี่ย
ทำดี
อืม โอ้เรือใครวะสวยจังเลย อืม สวยจังเลย เรือน้องเต๋นี่ อืม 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 ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆครับ อย่าใช้อารมณ์ครับ อย่าโมโหลูกอย่าโมโห อืม อืม เอาเรือใครเนี่ยสวยจังเลยเนี่ยใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ย
ก่อนไม้ก่อน
นี่ไงลูกต่อใกล้เสร็จแล้วเนี่ยเรือใครเอ่ย เรือเต้เต้เองครับ เรือน้องเต้เองครับ เอ้าใจเย็นๆลูก อย่าโมโห
แม่ก็มา
อืมไม่ทำให้แล้วอุ้ยแข็งแรงทีเนี้ยไม่
แดงแดง
แข็งแรงเย่ บืดออกทะเลได้ครับออกทะเลได้บืดเอา เอา เอา ออกทะเลได้หรือยัง อ่ะบ๊ายบายก่อนครับบ๊ายบาย น้องเต้บ๊ายบายก่อน เต้เต้เด็กดื้อ บ๊ายบายหน่อยลูกบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบาย